เอาละก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม BedWars นั่นเองแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่นรีวิวอาชีพ skin อาชีพเอเวอร์ลีนนะครับ Silent Knight เอเวอร์ลีนนะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะครับ เรามาเล่นกับ
เฟรอส
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับมีอะไรก่อนจะพูดก่อนเล่นไหม
ไม่มีครับ แต่ผมมีเพียงแค่คำเดียวนะครับ ก็คือไม่อยากเจอห้ามเจอคนโกง ไม่อยากเจอคนโกง เพราะมันดูแล้วไม่ค่อยแฟร์
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดีกว่านะ
เพราะฉะนั้นเราจะเล่นแบบตาม skill ที่เรามี
โอเคนะครับผมเราก็ได้มาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยกับคุณเฟรอสนะครับผมโอเคนะ เดี๋ยวเราจะแคมป์เหล็กก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ไอ้นี่ด้วยนะเราก็แคมป์เหล็กกับคุณเฟรอสไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีคนมาบุกไหมจะมีมาบุกหรือเปล่า ที่ผมเลือกมาเป็นหมวด lucky block นะครับเพราะว่ามันอัปเดตมาใหม่เป็น lucky block ปีใหม่นะครับผม ซึ่ง lucky block ปีใหม่นะครับจะมีของดีดีมั้งครับน่าจะดีนะจะเป็นของที่ใช้ตีบ้านตีอะไรดีหมดเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราทำ pickaxe ไปก่อนแล้วก็ทำบล็อกนะครับเหมือนมีคนมาบุกนะครับ นี่นะ คือ skin เอเวอรีนก็จะประมาณนี้เลยครับจะมี skill ให้เรากดนะ เนี่ยเดี๋ยวเรากดแบบนี้นะครับมันอุ้ยดาบอันพอเรากดแล้วมันจะมีดาบออกมานะครับ เป็นดาบทั้งสองเล่มเลยนะ ผมโคตรดีเลยโอ้ยได้มาสอง emerald เฉยเลยนะครับผมได้ตีจาก lucky block เมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะ เอาชุดเกราะก่อนมั้งครับหรือว่า น่าจะเอาชุดเกราะก่อนมั้ง หรือจะเอาอะไรก่อนดี เดี๋ยวเอาอะไรดี คิดก่อน ผมว่าน่าจะเอาชุดเกราะก็ได้นะเพราะว่าผมจะได้เพิ่มความอึดด้วยนะครับเพราะว่า ผม ความอึดในเกมนี้มันจำเป็นมากเลยนะครับโอเคเราซื้อชุดเกราะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ emerald ดูเหมือนว่ามันจะมาบุกแล้วนะครับเราก็ตีไปเลยนี่ ตีไปเลยได้มาอีก2 คิวแล้วนะ เราก็จะพุ่งเข้าไปนะมีมีดแบบเป็นมีดลูกกวาดนะโคตรสวยเลยนะเป็น skin คริสต์มาสนะครับถ้าอยากได้ก็ราคา 20,000 เหรียญนะอุ้ยเหมือนผมจะตายเดี๋ยวผมเชื้อก่อนนี่พอเราใช้ skill โอตกตาย ตอนเมื่อกี้นะผมกำลังจะตกนะแต่พอใช้ skill มันจะกลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่ดีนะผมคิดว่าดีมากเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป นี่เลยดีกว่าไปเอาบ้านมันไหมหรือว่าจะเอา lucky block ดี เดี๋ยวผมไปตรงกลางดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะหา emerald นะ จะได้เอามาทำไอ้นี่นะครับผม ไปก่อนเลย อุ้ยเกือบตกโอเคนะครับขึ้นมาแล้วมาเอา emerald หนึ่ง emerald เดี๋ยวโอเคตี lucky block ปีใหม่นะครับเหมือนได้อะไรอะน้ำยานะครับ เป็นน้ำยาเพิ่มความเร็วกับน้ำยากระโดดนะเหมือนเป็นขวดไวน์นะครับผมไวน์ไวน์ โอเคนะ ซึ่งเหมือนเขากินกันฉลองปีใหม่มั้งครับมันเป็นไวน์แอปเปิลนะแอปเปิล โอเค คุณฟีรอสก็มารอฟีรอสมารอหน้าบ้านเราเลยนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราเก็บไวน์ก่อนดีกว่าเพราะว่าอุ้ยมันมาบุกอีกแล้ว กลับขึ้นไปนี่กลับขึ้นไปได้ละคิวหนึ่ง อีกสักคิวอีกสักคิว เรียบร้อยโดนไหมไม่โดนโอ้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเอา pickaxe ไหมเอาบล็อกก่อนก็ได้นะเพราะว่าเราขาดแคลนบล็อกมากเลยนะครับผมโอเคซื้อบล็อกครบแล้วมันมาอีกแล้ว oh my god มันจะมาตีให้ได้เลยนะ คือมันจะบุกฐานเราอย่างเดียวเลยนะครับผม ตอนนี้ครับคุณผมกับฟีล้อก็ช่วยกันกันนะครับผมโอเคนะ โอ้โห ทำไมมันตึงอะไรได้ขนาดนี้ เดี๋ยว เราว่าเราน่าจะ ต้องไปอะไรแล้วแหละไม่งั้นเดี๋ยวเตียงแตกแน่นอนถ้ามันบุกมาเรื่อยๆแบบนี้ โอเคตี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 แล้วก็ตี ตีเรียบร้อยตาย เดี๋ยวเราไปบุกเลยดีกว่าไหมหรือว่าจะไม่ โอเคเดี๋ยวเรากลับก่อนดีกว่า มันมาบุกเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วเมื่อกี้กิจ lucky block เกิดด้วยนะไม่รู้เกิดที่ไหนนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเรา craft บล็อกต่อเลยแล้วกัน เก็บเหล็กไว้นะครับอุ้ยมันใช้ meteor ใส่ผมนะครับผมอุ้ยแย่ละแย่ละแย่ละไม่งั้นบ้านเราไอ้นี่แน่นอนเรียบร้อยผมตาย อุ้ย โอ้ตกเอ้ยขึ้นทันขึ้นทันแต่ว่าเตียงเราแตกแล้วนะครับผมโอ้ไม่น่าเลยนะ คุณเฟรอสก็น่าจะไม่รอดแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้มาตีเอเวอรีนเมื่อกี้นะไม่ได้ stack ครบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา warp กลับไปดีกว่า นี่เอเวอรีนโคตรดี เฮ้ย เราได้ดาบเฟย่าเบ็ดนะครับเป็นดาบน้ำแข็งนะที่ดีมากเลยนะครับทำให้ slow ได้นะโอเคนะเดี๋ยวเรากลับบ้านเราดีกว่านะครับผม โอ้โห มันเป็นสร้างครับผมคือ ถ้าจะต่อบล็อกก็ต่อไม่ได้ด้วยนะต้องต่อชั้นบนเอาอย่างเดียวนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวผมว่าผมเอาของในกล่องมาทำเป็นบอลลูนดีกว่านะครับผม โอเคไปหยิบของไปหยิบ emerald มานะที่เราดองจากต้นเกมไว้นะครับผม เฮ้ยมัน meteor มาอุ้ยเกือบตกตาย โห เกือบตกแล้ว นี่นะครับโอ้โหจังหวะโคตรซิทคอม เราก็รอดมาได้แล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปแก้แค้นแล้วเพราะว่า มันได้ของดีตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผม โอเค เอาบอลลูนหน่อยขุด เฮ้ยได้เอเลสเปียนะครับ โอเค น่าจะใช้ได้อยู่แหละ ผมว่าเราต้องไปบุกสักทีมหนึ่งแล้วนะครับผมไม่เดี๋ยวเราไปเอา emerald ก่อนนะ เพราะว่าเราต้องการลูกโป่งนะครับ ถ้าเราไม่มีลูกโป่งนี่เรามีโอกาสตุยได้เลยนะ เออเดี๋ยวเราขุด lucky block ในนี้ต่อดีกว่า เดี๋ยวเราต้องระวังมันเผาร้อนด้วยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้เราติดพิษนะ อุ้ยเราได้กระดองนะครับ คือถ้าเขาตีโซนจากข้างหลังเรานะ จะสะท้อน damage กลับนะครับ นิดเดียวนะ จะสะท้อนนิดเดียวนะครับผม เออโคตรดีเลยนะครับ ของอันนี้นะ เออใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปเอา emerald มา craft บอลลูนละ โอเค เดี๋ยวผมกลับไป craft บอลลูนดีกว่านะครับผม อุ้ยมันมี lucky block เกิดตรงหน้าเรานะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเรา เอาเลยนะ อุ้ยเป็นหลุมดำนะครับผม หลุมดำหลุมดำนะ เออจะเป็นหลุมดำที่แบบจะดูดคนเข้าไปนะครับ แล้วก็จะทำ damage เยอะมากเลยนะ ตอนเมื่อก่อนมันแค่ดูดเฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำ damage แต่ตอนนี้มันดูดแล้วมันดูดแรงมากเลยนะครับผม โอเค เราซื้อลูกโป่งมาแล้วนะครับผมจะได้กันด้วย โอเค เหมือน lucky block ใหญ่จะมาอีกแล้วนะครับผม โอเค เฮ้ย โคตรมาดีเลยครับ ตอนนี้เหมือน lucky block จะมาเกิดตรงนี้เลยนะ โอเคหล่นมาแล้วขุดเลยละกันนะครับ น่าจะเป็นของอะไรที่ดีมากเลยนะ อุ้ยได้ดาบแดงนะครับผมกับดาบ emerald โคตรดี มันจะมีอะไรโชคดีไปกว่านี้ละ จังหวะซิทคอมเมื่อกี้กับไอ้ไล่ lucky block กับดาบแดงเนี่ย red bed โหโคตรตึง เดี๋ยวเราไปบุกเลยละกันนะครับ ไปบุกฐานเขียวเลยนะ เพราะว่าตาที่แล้วฐานเขียวมันทำกับเราไว้เยอะเลยนะ เดี๋ยวเราขุด lucky block สีม่วงก่อนละกันนะครับผม นี่ขุดเลย โอ้ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บบล็อกแล้วกันอ๋อชุดเกราะ obsidian นะ เราได้ชุดเกราะ obsidian มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปบุกฐานเขียวกันเลยไหม ไปบุกกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอเคนะครับ ตอนนี้ฐานเขียวก็ได้ตกไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปขุดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราขุดเลย ขุดเลยขุดเลย ขุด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  เดี๋ยวเราจะไม่สนคนอื่นนะครับ เพราะว่ายังไงดาบเราก็ damage นำนะ โอเค นี่ครับ ตีตีกับเป็นไงโคตรแรง เดี๋ยวเราตีคนนี้ก่อนแล้วกันนะ เออตีเลย ตีตีตีนี่ครับ ตัวเย่คนหนึ่ง12เพชร โคตรดี อีกตัวหนึ่งน่าจะหนีไปแล้วนะครับผม อีกคนหนึ่งนะ หนีไปผ่าน zipline นะครับ อุ้ย ผมมีของใช้ขโมย โอเค ในอนาคตเราอาจจะได้ใช้ของที่ขโมยดาบคนอื่นได้นะ ของที่คนอื่นถือนะครับผม โอเค โอเค เฮ้ย เหมือนเราเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่เลยแล้วกัน เอายังไง เอาไง เอา เดี๋ยวผมหาดาบยูซีดีกว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ดาบยูซีนี่ ดาบยูซีนี่ พุ่งไป พุ่ง พุ่งแล้วก็ฟัน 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 แล้วก็ฟัน ตาม ตาม ทันเรียบร้อยมาตกตัวเย่โอเค เดี๋ยวเราต้องแคมป์ emerald แล้วนะเดี๋ยวเราเตรียมของไปบุกเลยแล้วกันนะครับ เหลือ1-1แล้วนะ เหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับผมเราว่าเราต้องบุกแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าปล่อย late game ไว้มันอาจจะได้ของ full กว่าเราแล้วนะเดี๋ยวเราบุกเลยแล้วกันนะครับผมซื้อ ender pearl มาด้วย เดี๋ยวทุบสลิงทิ้งก่อนนะเผื่อ มันมีคนใช้หนีนะครับผมผมไม่มีไอ้นี่ได้ไง โอเคเดี๋ยวเตรียมไปเลยนะครับผม เดี๋ยวพุ่งไป ปุ้ง พุ่งไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะบุกไปเลย บุก เดี๋ยวผม <laughs> ทีมเขียวมันอยู่ไหน <laughs> ผมหาทีมเขียวไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเอา emerald กันก็ได้นะ อุ้ย lucky airdrop อุ้ย ผมเจอทีมเขียวแล้วนะ ender pearl ไปเลยแล้วกันนะครับผม นี่ตีเลย อุ้ยมันมีเกราะเพชร มันมีเกราะเพชร ผมมีแค่เกราะเหล็ก warp ขึ้นก่อน หนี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  โอเค ตอนนี้ผมโยน black hole ไปแล้วนะครับผม ขโมยของด้วยได้ ender pearl มา ตอนนี้ขโมยได้ ender pearl มานะครับผม เอาไงดี ตอนนี้มันระเบิดนะ เฮ้ยอุ้ย ตอนนี้มันหนีแล้วนะครับ เลือดมันน่าจะเหลือน้อยมากเลยนะ เดี๋ยวเราตามเลยนะกันนะครับผม เรียบร้อยมันตก อีกา อีกา ว้าวโป้ง ติดพิษ ติดพิษตกไหม ไม่ตก ใช้บล็อกต่อทัน เฮ้ย ตกครับ ตกไหม ตกไหม ไม่ตก เอาอีกาซ้ำต่อ เอาเรียบร้อย ชนะแล้ว เย้